มีหน้าซอมบี้ โอ้โห จังหวะนี้ตีคำสาปไปเลยแล้วก็ตี slow ไปด้วย โอเค ดู wave ที่ศัตรูตีมาถึงบ้านผม เอ้า ด้วยมันสมองที่ผมมีถึง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เนี่ย ผมเชื่อว่าบาฮามุตตัวนี้เหนือกว่าบาฮามุตทุกตัวที่ผมเคยเล่นมา ตีคำสาปก็คือการตีใบ ก็คือแบบทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ไม่ได้เว้ย มาดูกันที่รูปร่างก่อน คือตัวเนี้ยผมชอบนะ ชอบมาก คือมันแบบไม่มีออร่าแสบตา คืออย่างบาฮามุตตัวอื่นเนี่ย บาฮามุตคารามิตี้ก็ได้ คือตัวเนี้ยมันแบบแสบตา แล้วมันมีออร่าแบบเวลาตบโอ้ย มันทำให้มองภาพไม่ชัดเจนเว้ย บาฮามุตอโพคาลิปอีกตัวหนึ่งเนี่ยดูดิ รายละเอียดมันไม่ชัดเจนอะมันดูแบบขมุกขมัว แต่ว่า Relic บาฮามุตตัวเนี้ยคือบอกเลย six pack แน่นๆ เน้นทุกสัดส่วนดูปีก ปีกเป็นปีก สีเขียว โคตรเท่ ตรงกลางเนี่ยมีดวงตาด้วย ผมชอบดีไซน์ตัวนี้มาก เป้าหมายคือทั้งหมด ตี freeze ตี slow ถึก insane damage knockback ตีสาบ เสริมแก่ง เจาะ barrier เจาะโล่ ตีป่าเถื่อน ไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ตี area คือตัวเนี้ยเถื่อนมาก เถื่อนจริง ๆ มา fight กับบาฮามุตเอเลียนกัน บาฮามุต Relic เนี่ยคือแบบมีเกือบทุกอย่าง ยกเว้นตี wave ถ้ามีตี wave ตี surge ด้วยนะ เถื่อนกว่านี้อีก หมูอุดอุดโดน freeze โดนสาบนะ คือเอาจริงแค่ freeze ก็เถื่อนแล้วป่ะ นี่มีสาบอีก slow อีกนั่นดูแล้วตีป่าเถื่อนอีก อันนี้คือปล่อยตัวเดียวนะเว้ย บาฮามุตเอเลียนสู้ไม่ได้เลยวอลคิวรี่สู้ไม่ได้เลย จังหวะนี้บาฮามุตชาร์จพลังแล้วตบไปครับผมปรับปรับตีคำสาบด้วย ไม่ต้องมีหรอกตีป้อมแรงเนี่ย ตีแค่นี้ก็เถื่อนละแล้วบาฮามุตเอเลียนก็มาเพิ่มนะ เดี๋ยวลองไปสู้กับเออร์เรอร์บาฮามุตดู เออร์เรอร์บาฮามุตเนี่ยเป็นอะไรที่เถื่อนมากเนี่ย โอเค ไปเลยบาฮามุต Relic ปล่อยบาฮามุต Relic ไปหลายตัวแล้วจังหวะนี้ก็ชนะไปเด้ คือบาฮามุตที่ผมรีวิวมาทุกตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนเลยชนะเออร์เรอร์บาฮามุตนะ แต่ว่าตัวนี้นั้นบอกเลย ชนะหรือเปล่าวะเนี่ยใจเต้นตุ๊บตุ๊บตอมตอมเฮ้ย แต่ว่ายืนบวกได้นานอยู่นะ ถ้าตัวนี้ชนะเออร์เลอร์บาฮามุตได้บอกเลย เป็นบาฮามุตที่เก่งที่สุดแล้ว นั่นไอ้เออร์เลอร์บาฮามุต knockback ตัวอื่นถ้าปล่อยมาตัวเดียวเนี่ยทำไม่ได้นะเว้ย แต่ว่าตัวนี้ทำได้ จากประสบการณ์การเลี้ยงแมวมามากกว่า หนึ่งร้อย ปีของผมเนี่ย บอกเลยไอ้เดี๋ยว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 คือตัวเนี้ยถึงแม้ว่าจะหนึ่งหนึ่งแล้วชนะเออร์เลอร์บาฮามุตไม่ได้ แต่ว่าก็เถื่อนกว่าอโพคาลิปบาฮามุตแล้วแหละ เพราะว่าตัวเนี้ยยืนได้นานมาก อโพคาลิปบาฮามุตไปเลย โอเค อโพคาลิปก็ตบบ้านไปในจังหวะนี้นะ และเออร์เลอร์ก็โผล่มาแล้วดูดิปั๊บเดียวเท่านั้นน่ะ เออร์เลอร์บาฮามุตจะตี slow ตี knockback ตีพิษ ตีป่าเถื่อน ตี wave ผมไม่รู้ว่าการใบ้เนี่ย มันจะไปใบ้ skill ไหน อาจจะเป็นแค่แบบใบ้ slow กับ knockback God บาฮามุตตี wave ตี surge ตีคิตีพิษ ทุกคนว่า Relic ตัวเดียวเนี่ยชนะได้หรือเปล่า โอเค ดู wave ที่ศัตรูตีมาถึงบ้านผมเอ้า ไม่ทำไม God ตัวนี้มันเถื่อนจังวะเนี่ยแต่ว่าพอผมปล่อย relic บาฮามุตสองตัวก็ชนะได้เว้ยด่านนี้เจอราชาปีศาจที่ตีพิษซึ่งตัวผมนั้นโดนพิษเอาแพ้ทาง แพ้ทางแบบนี้ต้องแบบรีบไปตีสาบมันจะได้แบบไม่โดนพิษใช่ไหมเฮ้ยแย่แล้วโดนแล้ว จึกเข้าให้หนึ่งที โอเคตีคำสาปใส่ศัตรูแล้วเว้ยเฮ้ยเข้าไปอีกแล้วเปิดโล่ทันไหมได้อยู่นะ หรือว่าบาฮามุตผมจะไม่โดนมือโดนอยู่ไหม โดนอยู่แต่ว่าทำไมไม่ตายวะแล้วเรียบร้อยโว้ย ขนาดแบบไม่มี skill กันพิษนะเนี่ยหรือว่าศัตรูตีพิษไม่ได้ไม่แน่ใจด่านนี้เจอเข้ากับพระเจ้านะเป็นพระเจ้าที่แบบสามารถลุกขึ้นยืนได้แล้วแต่ว่าจังหวะนี้พระเจ้าโดนสาปไปเด้ซึ่งบาฮามุต relic ของผมจังหวะนี้ก็แบบระเบิดพลังแล้วก็ตีป่าเถื่อนไปแล้วก็เปิดนีโอไปหนึ่งรอบครับผมตรงนี้บอกเลยพระเจ้านั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรผมได้อย่างแน่นอนบาฮามุตตัวนี้ก็ตีพระเจ้าไปรัวๆโอเคแล้วก็ได้ตีบ้านไปแล้วโดน warp ไปครับผมจุดอ่อนของ relic บาฮามุตเลยก็คือการโดน warp นะแต่ว่าโอเคเข้าไปได้อยู่เฮ้แล้วทำไมโดน warp วะเมื่อกี้เจาะ barrier ไปทั้งที่ผมแบบก็ตีคำสาปนะ ทำไมศัตรูยังสามารถใช้ skill ใส่ผมได้อีกล่ะ หรือเพราะว่ามันหลุดคำสาปเออ โอเคคือเพนกวินมันแบบ warp ก่อนไงก่อนที่ผมจะได้ตีคำสาปหรือไม่คำสาปผมก็ใช้ไม่ได้ผลกับเพนกวินและเคลียร์พระเจ้าไม่ได้เลย เฮ้ยพระเจ้าพัดมาแล้วเอ้ยโอ้ยพระเจ้ารอดพ้นจากคำสาปเว้ยยืนอยู่หลังไง บาฮามุต damage แบบไม่ค่อยแรงอะถ้าเป็นอโพคาลิปมันจะรัวตบบ้านเร็วกว่าเว้ย final boss กีก้า God เห็นมีคนบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่แม่พระเจ้านะก็แบบเป็นแค่คุณแม่ธรรมดาดูคุณแม่กล้ามแม่ง <laughs> กล้ามแขนกล้ามขาแล้วตอนที่ใช้ skill เหมือนว่าจะมีอะไรพุ่งขึ้นมาด้วยคุณแม่เป็นตัวไร้คุณสมบัติตี knockback ป่าเถื่อนตีเซิร์กไปเลย relic บาฮามุต พุ่งไปตบบ้านหนึ่งทีแล้วคุณแม่ก็แบบกระทืบพื้นมาโอ้โห skill จากบ้านเขามาบ้านผมอะไกลมากแต่ว่าบาฮามุต relic ของผมนั้นไปตีคำสาปใส่คุณแม่ไปเด้โอเค ต่อให้แม่จะโดนสาปแต่ว่าแม่ก็ยังสามารถ skill มาได้ครับผมเปิดโล่ไปหนึ่งทีแล้วบาฮามุตของผมจังหวะนี้ก็แตกพ่ายไปปล่อยบาฮามุตไปเพิ่มลัวลัวปับปับปับไปตบคุณแม่ซะเอาเรียบร้อยเคลียร์คุณแม่ไปได้นะ เอาแหละจังหวะนี้พลังความชั่วกำลังแบบเออล้นนะจากมังกรธรรมดาจะได้เป็นมังกรเปรตต่อมาบาฮามุตเอเลี่ยนที่อัปเกรดเป็นตัว fan-made เว้ยเพราะว่าบาฮามุตตัวเนี้ยจะมีดาวด้วยแล้วก็ตัวนี้จะตี warp บาฮามุต relic ผมแพ้ทางแน่นอนมีเสริมแกร่งป่าเถื่อนไม่โดน freeze ไม่โดน knockback มี barrier ตี area จังหวะนี้เจอตัวสีดำครับผมแล้วยังไงล่ะ relic นะคือทุกสิ่ง Relic จังหวะนี้ของผมนั้นกระเด้งแล้วก็แบบด้านหลังบาฮามุตทะลุมานะแต่ว่าไม่เป็นไร Relic ของผมก็โผล่มาเรียบร้อยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ตีคำสาปไปเลยแล้วก็ตี slow ไปด้วยบาฮามุตเอเลี่ยนจังหวะนี้ไม่ได้เปิด warp เลยครับแล้วจังหวะนี้ก็ knockback ไปจนสุดป้อมแล้วเรียบร้อยนะ บาฮามุต Relic ชนะเว้ยมีหน้าซอมบี้ตีฟีตี slow ตี knockback ตีคิตีป่าเถื่อนตี wave ตี area ตีไก่สีแดงนี่คือเลือดเหรอเป็นมีหน้าที่โดนกองทัพแมวฆ่าไปแล้วสังเกตดีๆมีกระดูกด้วยโอ้ยสยองจากมีหน้าสาวสวยสุดน่ารักกลายเป็นสาวสวยสุดสยอง ไปเลยโอเค Relic บาฮามุตของผมก็ขึ้นไปแล้วจังหวะนี้มีหน้าก็ชาร์จพลังนานเหลือเกินแล้วก็ยิงบาซูก้ามาครับผมมีหน้าที่ตายไปแล้วนะจะต้องตายอีกรอบหนึ่งด้วยฝีมือของ Relic บาฮามุตแล้วจังหวะนี้นะ Relic บาฮามุตของผมนั้นก็ข่วนกระดูกของมีหน้ากระดูกของมีหน้าที่แบบสภาพทรุดโทรมก็ยังจะต้องโดนทารุณกรรมอยู่ล่ำไปแล้วก็ข่วนกระดูกแตกไปเด้กลายเป็นกองซากศพไปนะแล้วมีหน้าก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมามีหน้าซอมบี้ตัวนี้ก็ตายไปอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็อย่าบอกว่าจะคืนชีพอีกนะคืนชีพอีกฮัลโหลเดี๋ยวมันมี skill คืนชีพตลอดเวลาเหรอเออน่าจะใช่แล้วแหละ Apocalyptic ไม่มี skill กินซากและเรียบร้อย victory Ultimate Ultima Peace มามอนเป็นตัวอากุที่เป็นศัตรู floating เออเป็นมามอนตัวเมียไปเลย Relic บาฮามุตตบบ้านไปหนึ่งทีครับผมแล้วพีซมามอนจังหวะนี้นะไม่ได้ตีเลยไม่รู้ว่ามามอนมันจะเดินขึ้นหน้ามาทำไมทำไมมันไม่ตีไกลๆวะงงให้ตัวอื่นแทงสิ โอเคบันบันระเบิดมาแล้วแล้วมามอนก็เดินขึ้นมาอีกเฮ้ยกระจอกเกินเปิดโล่ไปหนึ่งทีดูมามอนชาร์จพลังเสร็จไม่ได้ตีนะเพราะว่าระยะมันใกล้เกินไปเป็นศัตรูที่กระจอกมากๆเจอบาฮามุต Relic ของผมเคลียร์ไปอยากดูมามอนตีอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันตีอย่างไง โอเคระเบิดมาแล้วแล้วยิงตู้มโอ้โห ล้อรถเถื่อนมาก บาฮามุตปะทะไซโคนแล้วจังหวะนี้ป้อมยิงเซิร์กมาตู้มไม่โดนบาฮามุตเพราะว่าบาฮามุตนั้นเข้าไประยะใกล้แล้วนะ โอเคไซโคนมาแล้วยังไงวะบาฮามุต Relic ของผมนั้นบอกเลยเถื่อนกว่าเยอะเลยถึงแม้ว่าบาฮามุตจะมีโอกาสโดนเซิร์กแต่ว่าอ้าวเรียบร้อย เคลียร์ไซโคนไม่ได้นะเปิดโล่ไปหนึ่งทีแล้วไปเลยบาฮามุตทุกตัวขนาดแบบแค่บาฮามุตตัวเดียวนะเนี่ยไซโคนยังทำอะไรไม่ได้เลยบาฮามุตตัวนี้นี่มันช่าง โอ พี เหลือเกินด่านนี้เจอกับราชา Relic แล้วก็มีโดกูมอน Relic โอเคโดกูมอน Relic มาสองตัวสามตัวแล้วเฮ้ยแล้วก็มีปลา Relic ด้วยบอกเลยบาฮามุตตัวเดียวของผมนั้นแพ้เว้ย เก่งแท้แพ้ลุมปล่อยบาฮามุดไปประมาณเท่านี้เปิดโล่ไปหนึ่งทีครับผมแล้วจังหวะนี้นั้นบาฮามุดของผมนั้นก็โดนสาบนี่ว่าสาบมาสาบกลับไม่โกงนะจ๊ะ อะไรวะเนี่ยตัวเองสามารถสาบใส่ศัตรูได้แต่ว่าดันไม่มี skill กันคำสาบบ้าบอเหลือเกินปล่อยตัวเดียวปั๊บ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 จังหวะนี้ครับผมอโพคาลิปตบป้อมไปในจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยบาฮามุด relic ปะทะบอสตัวสุดท้ายของด่าน Uncanny แบบหนึ่งต่อหนึ่งโอเคจังหวะนี้บาฮามุดของผมนั้นก็ระเบิดพลังและตีป่าเถื่อนใส่หมาบล็อกบล็อกไปครับผมแล้วจังหวะนี้ก็เปิดโล่ไปหนึ่งทีแล้วหมาเบฮิมอสก็มาแต่ว่ากอริลลาฝั่งมันก็ตบใส่บาฮามุดผมอย่างบ้าคลั่งนะแต่ว่าบาฮามุดบอกเลยว่าข้านั้นมี skill ถึกตีคำสาปนะเว้ยเฮ้ย สู้ไม่ได้เว้ยหนึ่งหนึ่งไม่ไหวเพราะว่าบอสฝั่งศัตรูนั้นเลือดเยอะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งนะอาศัยแบบการเน้นลุมเปิดโล่ไปหนึ่งทีบอกเลยจังหวะนี้กอริลลาก็แบบโดน knockback กระจุยกระจายแล้ว damage กอริลลาก็เยอะขึ้นแล้วยังไงล่ะเรียบร้อยนะบอสกอริลลากลับสู่สวรรค์ไปบาฮามุดของผมจังหวะนี้ก็ตบบ้านใส่ฝั่งศัตรูรัวๆและเก็บชัยชนะไปอย่างไม่ยากเย็นนะเอาล่ะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมใช้น้ำใช้ไฟอย่างรู้คุณค่านะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ